สวัสดีนะครับท่านผู้ชมกลับมาอีกแล้วนะครับกับผมครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเกม The Room นะครับ The Room 2 เฮ้ยเล่นเลยไม่ได้รีวิว ก็เกมนี้ก็เจ๋งอยู่เหมือนกันครับ เกี่ยวกับ เกมไขปริศนานะครับงั้นเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยดีกว่า ว่าจะเป็นยังไง โอเค ง่วงแล้วง่วงแล้ว เที่ยงคืนกว่า เที่ยงคืนกว่าฉันต้องมานั่งเล่นเกม ให้ดู โอเคนะครับ อ้าว แล้วครับ tutorial มานะครับ sweep the screen นะครับหมุนหมุนรอบๆหมุน แล้วก็ double tap ที่ note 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 sweep เอ๊ะเปิดขึ้นมามี slow ด้วย จดหมายจากหน้าซองครับ IP เช็ค IP IP แตกเลยทีเดียวครับ ถ้าใครเล่นภาคแรกก็จะรู้นะครับว่าทำไมมันถึงแตก <laughs> งั้นลองไปหาเล่นกันดูนะครับ ซูมเมาส์ออกมา โอเค ยังไงต่อ ซูมเมาส์อีกเหรอ มีสองโต๊ะ นี่ double tap ใหม่ double tap กล่องครับ โอเค หมุน มีทั้งหมุนทั้งอะไรเยอะแยะ กด โอเค เลื่อนอีก โอ้โห ก็จะมีขึ้นมาอีก เกมนี้ รายละเอียดเขาดีจริงครับผม ชึบ ใส่เข้าไป อ้าว ใส่ให้ตรง ใส่ให้ตรงครับ เด็กประถมก็ทำได้ <laughs> แค่ใส่ให้ตรงเท่านั้นแหละ <laughs> เสียงอะไรเนี่ย เสียงอะไร เสียงอะไร เสียงอะไรเอ่ย โอเค สไลด์ สไลด์ อ้าว โอเค ออกมาแล้ว ได้เลนส์มาแล้วครับ พร้อมที่จะใส่เลนส์กันแล้วครับ ชึบ โอเค ได้เลนส์มาแล้วครับ แท็บ อ้าว อ๋อ ใช้ IP อ่ะ อ้าว เห็นรอยนิ้วบางอย่าง เราก็สามารถกดได้ นะความลับ ความมันเกมมันอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าหาความลับ ความลับที่ไม่มีใครรู้ครับ โอเค โอเค กลับไปดูอีกอันหนึ่ง รู้สึกเหมือนจะเป็นช่องที่ใส่ แล้วได้นี่มา Small Piece of Sharp Metal แฮ่ แฮ่ แฮ่กันเลยทีเดียว แฮ่กันเลยทีเดียวไปใส่เลยครับ เอาไปใส่ เอาใส่ไม่ได้ ซูมเข้าไปก่อน โอเค อ้าว เอาหาอีกอันหนึ่งมาใส่ แฮ่ ซูมออก โอเค ซูมออกอีก สำรวจตัวนี้ดีกว่า อาจจะมี หลบซ่อนอยู่ ก็เป็นไปได้นะครับ ต้องสำรวจให้ทั่วครับ เนี่ยใช่ปะวะ ใช่ด้วย ได้มาแล้วครับอีกงานหนึ่ง ต้องรีบใส่ครับ เพื่อความตื่นเต้นนะครับเอาไปใส่ ใส่อันที่สองโอเค ชึบ เปิดโอ้โหเปิดออกมา เอานี้ออกมา อันนี้ออกมาปึ๊บเปิด อะไรเนี่ย ลูกประคำหรือลูกกระดิ่ง หรือมันคืออะไร <laughs> สำรวจดูก่อน เอาสไลด์ไม่ได้ <laughs> นำไปใส่ตรงกลางแน่เลยเนี่ยมีหลุมอยู่มีหลุมอยู่โยนเข้าไปในหลุมเลยฮะ ปึ๊บ ดวงตา ดวงตาของฉันมันมืดมิด ดวงตาของฉันมันมืดมิดรหัสอะไรเนี่ย มันอยู่ในห้องนี่เหรอเราต้องสำรวจไหม ช่องใช้ดวงตาให้เป็นประโยชน์ มันจะมีอะไรก็เป็นไปได้นะครับเสียงอะไรวะ เสียงอะไรทั้งจี้เข้าหูจริงๆ อันนี้ไงเฮ้ยเจอแล้ว ZWN ยังไม่ใส่ดวงตา ทำกันได้ นี่ครับได้รหัสมาแล้วใส่ไว้ WN ไหลหมุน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  มึนเลย ลูกกระตามึนเลยทีเดียว เก็บ โอเค เมดาเลียนนะ เมดาเลียน ชึบอ้าว ดึงสองฝั่งโอเค มันล้ำไงวะเนี่ยมันเป็นแผ่นอะไรเนี่ย ตั้งแต่ภาคที่แล้วแม่งก็ล้ำในภาคนี้ก็โคตรล้ำไปไหนไม่รู้เกม <coughs> ใส่นี่แหละ <laughs> มันน่าใส่เสร็จแล้วสปอตไลท์ครับ ได้ฉายสปอตไลท์เหรอ <laughs> ไม่มีไฟ ไม่มีไฟ อ้าวอ๋อ โอ้โหต้องใส่นี่ถึงจะเห็นไฟอ๋อบ้าไปแล้ว อ๋อ ส่องครับต้องส่องหารหัสใต้ฝาอุ้ย <laughs> ไม่ใช่ ส่องกัน เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วแดงๆขอบ โอเค นาฬิกาทรายนะครับรหัส นาฬิกาทราย ต่อมา เหมือนรหัสที่อยู่บนโต๊ะเลยอะ ที่เมื่อกี้มองมันผ่าน เนี่ยหารหัสใต้ฝาครับผมตอนนี้กำลังหารหัสใต้ฝาอยู่ อ้าวโอ้โหไม่เห็นเลยเนี่ย ทางได้เนียนมากอ้าว ซะงั้นมันอยู่ในความมืดหมด โอ้โหอยู่ข้างหลังเรานะครับ โอ้โหแม่นางมณีจันทร์ <laughs> เรือหมุน โอ้ เพชรได้เพชรกัญญานะครับอ้าว อ้าว ยังไงเนี่ย <laughs> ยังไงวะ อ๋อ ทำให้เป็นรูปทรง ครับ รูปทรงเด็กประถมก็ทำได้นะครับ ทำตามรูปแล้วอ๋อแป๊บนึงใจเย็นใจเย็นแป๊บนึงใจเย็นเดี๋ยวก่อน มันเอ๋เฮ้ยมันเป๋ อะไรโอเค คือแบบนี้ไม่ตรงเหลี่ยมนะ โอเคครับ อ๋อ เข้าประตู เข้าประตูไปอ้าวเปิดประตูเข้าไปนะครับประตูไม้ครับ อ้าวจบแล้วนะครับ เอ้ยด่านแรกจบแค่นี้อ๋อจบสั้นมากจบสั้นดีนะครับยังไงก็ งั้นเดี๋ยวจบไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ part แรกแล้วเดี๋ยว part 2มาต่อกันนะครับ งั้นขอลาแค่นี้นะครับบ๊ายบาย